ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีเมษก็คือดาวอังคารนะครับ การที่ดาวอังคารของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของพฤษภแบบนี้ เรียกได้ว่าตำแหน่งอังคารของคุณณตำแหน่งนี้ ได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลากนะครับ ปลากก็คือความอ่อนแอ ความไม่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันจะมีความไม่มั่นคงอยู่เกี่ยวกับชีวิตของชาวราศีเมษได้ด้วย ช่วงเวลานี้นะครับชาวราศีเมษหลายๆคน อาจจะรู้สึกว่าบางช่วงเวลาของคุณก็จะรู้สึกมีแรงมีไฟในการขยันขันแข็งดี หรือบางช่วงเวลาก็จะรู้สึกขี้เกียจนะครับ รู้สึกว่าช่วงเวลานี้ขาดแรงบันดาลใจขาดไฟได้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวอังคารเองนะครับได้ตำแหน่งเป็นปลาแบบนี้ ก็ยังส่งผลลัพธ์ที่จะทำให้คุณเองนะครับชาวราศีเมษมีความรู้สึกว่าทำอะไรแล้วนะครับก็มักจะไม่ค่อยราบรื่นแบบเต็มร้อยสักเท่าไหร่ มีจุดของการติดขัดได้เป็นช่วงๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่านะครับชีวิตยังมีอุปสรรคอยู่ ยังมีปัญหายังเป็นลักษณะของความเอาแน่เอานอนก็ไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับบางช่วงเวลาก็จะรู้สึกว่าชีวิตดีนะครับแต่ว่าแป๊บๆเดี๋ยวมันก็จะมีจุดของการให้เราหักเหอีกแล้ว หรือก็จะมีอุปสรรคเข้ามาขวางกั้นให้ชีวิตของเราเริ่มสะดุดติดขัดได้อีกแล้วเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับวิถีชีวิตของชาวราศีเมษจะอยู่ในการที่จะเป็นวิถีแบบนี้นั่นเองครับก็คือมีจุดของความไม่มั่นคง มีจุดของความไม่แน่นอนเกิดขึ้น นอกจากนั้นนะครับเมื่อมาดูนะครับในภพเรือนของราศีเมษเอง ก็ยังปรากฏว่าเจอราหู และก็มฤตยูอยู่ร่วมกันอยู่แบบนี้นะครับก็ยังเป็นลักษณะของการกดดัน ก็ยังเป็นลักษณะของการที่จะทำให้ชีวิตราศีเมษยังมีความอึมครึมอยู่ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่กับในชีวิตนั่นเองนะครับอิทธิพลมฤตยูนะครับจะส่งผลลัพธ์ที่จะทำให้คุณเองมีความรุ่มร้อนอะไรบางอย่าง อารมณ์หงุดหงิดง่ายได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่าในเดือนมีนาคมมฤตยูก็จะหลุดออกไปแล้วนะครับจากชีวิตของชาวราศีเมษก็จะทำให้ชาวราศีเมษเองครับจะมีรูปแบบชีวิตที่ดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น ความกดดันน้อยลงกว่าเดิมอย่างมากกันเลยทีเดียวแหละครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณก็คือดาวเสาร์การที่ดาวเสาร์ของคุณนะครับโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่แบบนี้เท่ากับว่าการงานของชาวราศีเมษยังขับเคลื่อนไปได้อยู่แต่มันก็จะมีความอึดอัดจากโทษทุกอย่างเสาร์ที่อยู่ในเรือนการงานนั่นเองมักจะทำให้คุณมีอุปสรรคหรือความรู้สึกถึงความไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ความอึมครึม ความกดดันเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการงานของคุณฉะนั้นนะครับก็อดทนรอเช่นเดียวกันเพราะในวันที่หนึ่งมีนาเสาร์ก็ยกออกจากเรือนการงานทำให้การงานของชาวราศีเมษก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองและในช่วงเวลานี้นะครับก็ยังมีดาวอิทธิพลจากดาวอาทิตย์นะครับซึ่งได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์และก็อุดมเกณฑ์นะครับที่คอย support เกื้อกูลคุณอยู่ดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนมังกรแบบนี้อยู่ในภพการงานของคุณแบบนี้ยังเกื้อกูลให้ชาวราศีเมษเองมีความสำเร็จก่อเกิดขึ้นได้บ้างนะครับหรือรูปแบบชีวิตที่ยังดำเนินวิถีไปในความสำเร็จได้อยู่นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับอาทิตย์ยังมาจากภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็จะมีเหตุนะครับปัจจัยให้ชาวราศีเมษบางคนนะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีการเริ่มงานใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หรือมีโอกาสเกี่ยวกับลู่ทางการงานใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่โอกาสและจังหวะต่างๆนะครับมันจะเกิดถึงเพียงแค่วันที่ สิบสาม มกราคมเท่านั้น เพราะว่าหลังจาก สิบสาม มกราคมนะครับดาวอาทิตย์ก็จะยกออกไปจากเรือนเมษเข้าไปสู่ในเรือนของกุมแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นอิทธิพลของการที่คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณก็จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสาม แต่ถึงแม้นะครับอาทิตย์เองยกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมก็ยังมีเรื่องราวดีๆอยู่นะครับเพราะว่าก็ถือว่าการเริ่มต้นใหม่นะครับก็จะสามารถนำพาชีวิตที่ดีกว่าคุณเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าภพเรือนของราศีกุมเองก็ยังเป็นภพเรือนของลาภะนั่นเองหรือเรือนของโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นใครคิดจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับการงานการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็นับได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ดีกันเลยทีเดียวละครับที่จะ support ที่จะสนับสนุนคุณให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับสำหรับดาวการเงินของชาวราศีเมษก็คือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนราศีกุมได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะครับมีตำแหน่งที่แข็งแรงกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวอุจจาวิราชคือก่อนขึ้นจะเป็นมหาอุดณเรือนมีนเพราะฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์ได้ตำแหน่งแข็งแรงแบบนี้การเงินของคุณยังมีเรื่องราวดีๆอยู่อย่างมากเพราะว่าภพเรือนนักกุมนะครับก็ถือว่าเป็นลาภะหรือเรือนของโชคลาภนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีเมษคนไหนคาดหวังเกี่ยวกับโชคลาภทางการเงินหรือคาดหวังเกี่ยวกับการได้รับการช่วยเหลือเกี่ยวกับทางด้านการเงินช่วงเวลานี้แหละครับในเดือนมกราคมคุณจะมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้คุณรอดพ้นจากภาวะวิกฤตได้จะได้เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเกี่ยวกับการเงินมีโอกาสได้ลู่ทางเกี่ยวกับถูกหวยรวยเบอร์โชคลาภที่เข้ามาช่วยเหลือ support ให้คุณสามารถรอดพ้นจากภาวะวิกฤตเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับอย่างที่บอกแล้วครับอุจจาวิราชและก็อยู่ในเรือนลาภะอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องราวของชีวิตที่จะสามารถ support คุณได้ในเรื่องของการขอกู้ขอยืมจากสถาบันการเงินก็สามารถมีจุดของการที่จะประสบความสำเร็จได้รับการสนับสนุน support ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับถือว่าการเงินของคุณยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่หรือถ้าเกิดใครทำธุรกิจแล้วก็คาดหวังเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่หรือรอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเงินอยู่นะครับช่วงเวลานี้ก็เป็นเหตุปัจจัยที่จะมีเกณฑ์การลงตัวและก็มีความสำเร็จก่อตัวขึ้นมาได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะจังหวะที่ดาวอาทิตย์เข้ามา support ในวันที่ สิบสาม นะครับช่วงเวลานั้นนะครับเมื่ออาทิตย์เข้ามา support คุณนะครับดาวการเงินของคุณนะครับหกกับหนึ่งก็คือคู่สมพลกันศุกร์กับอาทิตย์เป็นคู่สมพลมีการเกื้อกูลมีการกระตุ้น ให้ในเรื่องราวการเงินของคุณนะครับมีเหตุปัจจัยที่จะส่งผลลัพธ์ด้านความสำเร็จเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวแหละครับหลังจากนั้นนั่นเองแต่ก็ต้องบอกว่านะครับในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับดาวศุกร์ของคุณนะครับจะยกออกมาจากเรือนของกุมหลุดจากความเป็นอุจาวิราชเข้าไปอยู่ในเรือนมีนนะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเรียกได้ว่าการเงินได้ตำแหน่งที่แข็งแรงมากคือตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดนั่นเองแต่เนื่องจากว่านะครับภพเรือนนี้เป็นภพเรือนของภพวินาศเพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้คุณจะมีเกณฑ์การที่จะได้เงินก้อนโตเกณฑ์การที่จะได้เงินก้อนใหญ่แต่ก็จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันการเงินที่อยู่ในเรือนวีนาศนะครับมันจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ามีเหตุปัจจัยให้คุณต้องมีจุดรั่วไหลเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้รายจ่ายจะเยอะนิดนึงครับหลังจากวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปคุณจะรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่คุณ plan อยู่นะครับเกี่ยวกับรายจ่ายแต่มันก็จะมีเรื่องราวที่นอกเหนือจากที่คุณ plan หรือการที่คุณวางแผนเอาไว้นะครับเป็นรายจ่ายอื่นๆที่จะเข้ามานะครับทำให้การเงินของคุณร่อยหลอออกไปได้หรือรั่วไหลออกไปได้ในช่วงเวลานั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากสิบแปดกุมภาพันธ์ก็มักจะมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้การเงินของคุณเก็บไม่ค่อยอยู่เกิดขึ้นนั่นเองก็ต้องระวังนิดนึงนะครับหลังจากสิบแปดกุมภาพันธ์แม้จะมีเงินเข้ามาก็เช่นเดียวกันแต่ก็มักจะมีจุดของการที่เรียกว่าออกไปได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีเมษก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวกับการเงินของคุณเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับที่บอกว่าได้ตำแหน่งแข็งแรงดีในช่วงจังหวะที่อยู่ในภพเรือนลาภะณเรือนของราศีกุมตอนนั้นค่อนข้างที่จะส่งผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะครับเกี่ยวกับความรักของคุณให้ชื่นมื่นให้ราบรื่นกันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะจังหวะที่ดาวอาทิตย์เข้ามา support ในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีช่วงเวลานั้นนะครับจะกระตุ้นให้ชาวราศีเมษนะครับมีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักโดยเฉพาะชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่นะครับก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาสู่ชีวิตเลยทีเดียวเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นภพเรือนของปุตตะปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่ดาวศุกร์เป็นเรือนของคู่ครองเพราะฉะนั้นการที่ดาวปุตตะอยู่กับปัตตนิหรือคู่ครองแบบนี้นะครับจะส่งผลทำให้นะครับชาวราศีเมษเองจะได้เจอกับในเรื่องราวที่ความรักของคุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะครับมันสื่อว่าคนโสดมีเกณฑ์การได้เจอคู่นั่นเองหรือคนโสดจะได้เจอกับใครที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะของการเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับเช่นเดียวกันครับกับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงเวลานี้คุณก็จะมีความสุขชื่นมื่นกับความรักเป็นอย่างดีนะครับจะเป็นลักษณะของการมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีมีการเกื้อกูลมีความช่วยเหลือมีเกณฑ์การท่องเที่ยวร่วมกันกับคู่ครองมีความสุขกันเป็นอย่างดีนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับจังหวะตอนนี้ของคุณนั้นนะครับก็ถือว่าเรื่องราวความรักดีเลยทีเดียวแต่หลังจากวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีศุกร์จะยกออกจากเรือนกุมเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมีนเรียกได้ว่านะครับดาวคู่ครองของคุณได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดแต่มหาอุดในเรือนวินาศเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะครับคู่ครองจะงี่เง่าคู่ครองจะทำให้คุณกดดัน หรือเขามักจะหาเรื่องกดดันหรือบีบบังคับคุณอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกอึดอัดใจเกี่ยวกับชีวิตคู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะถือว่าคู่ครองได้ตำแหน่งแข็งแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าคู่แข็งแรงก็คือคู่มักจะมีอีโก้สูงไม่ค่อยฟังเราหรือข่มเราเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันยิ่งอยู่ในเรือนวีนาศนะครับก็จะทำให้คุณเองนะครับรู้สึกว่าถดถอยหรือความรักก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นั่นเองทำให้ความรักของคุณนะครับก็จะเริ่มรู้สึกถึงการกดดันหรือไม่ค่อยมีความสุขเกิดขึ้นหลังจากสิบแปดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่คุณจะมีความรักดีๆก็จะเกิดขึ้นถึงเพียงแค่วันที่นะครับหนึ่งจนถึงสิบแปดเท่านั้นเพราะว่าหลังสิบแปดเป็นต้นไปนะครับอาจจะเจอจุดสะดุดอาจจะเจอจุดติดขัดเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความรักของคุณในภาพรวมนะครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับในเดือนนี้อาจจะมีจุดสะดุดได้บ้างนะครับหลังสิบแปดแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่หรอกครับแค่เป็นลักษณะของคู่ครองที่ค่อนข้างที่จะเอาแก่ใจตัวเองหรือเขาค่อนข้างมีอีโก้สูงไม่ค่อยรับฟังเราแล้วก็กดดันเราได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าเรื่องคู่ก็ยังลงตัวอยู่นะครับสำหรับในเดือนนี้และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับต้องบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของคุณนั้นนะครับถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวเกี่ยวกับชีวิตของคุณในการขับเคลื่อนหรือถือว่านะครับไม่ได้มีเรื่องราวใหญ่โตเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแย่หรือรู้สึกทุกข์มากมายนักอาจจะแค่อุปสรรคเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกติธรรมดาเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าภาพรวมชีวิตในเดือนนี้ยังคงไปในทิศทางที่บวกอยู่นะครับหรือว่าอย่างน้อยๆก็ยังเป็นลักษณะด้านบวกด้านกว่าด้านเสียอยู่นั่นเองแม้ว่าดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในจุดที่เรียกว่าไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ก็ตามแต่อย่างน้อยๆเขาก็เดินเป็นปกติแล้วครับหรือเรียกว่าเดินไม่พักองศาโคจรวิปริตก็ถือว่าชีวิตของคุณยังมีความก้าวหน้าอยู่ยังมีเกณฑ์การเติบโตได้อยู่นั่นเองนะครับจึงสรุปได้ว่านะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีเมษก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณอยู่นั่นเองครับ แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็ง กุมหรือโยคหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ
อืม